จินตนาการภาพที่แต่ละคนมีต่อเมืองที่พวกเราอยู่อาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ว่าหนึ่งในวิธีการสร้างความหวงแหนช่วยกันพัฒนาเมืองคือทำให้คนในเมืองได้เห็นภาพความสวยงามของสิ่งที่เมืองมีรู้จักเข้าใจรากวัฒนธรรมของเมืองด้วยหลายๆวิธีนะคะหนึ่งในนั้นลองดูวิธีการของกลุ่มช่างภาพอาสาในพื้นที่จังหวัดสงขลาเขาลุยเข้าไปบันทึกภาพโบราณสถานเขาแดงเขาน้อยนะคะที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ชมคะจุดนั้นกำลังถูกบุกรุกจากโครงการพัฒนาจากบางฝ่ายนะคะ กลุ่มช่างภาพอาสาก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะแล้วก็บันทึกภาพเรื่องราวอยากจะให้คนในเมืองที่อาจจะยังไม่เคยเข้าไปหรือคนที่อยู่ไกลบ้านได้เห็นภาพเหล่านี้ผ่านการจัดนิทรรศการนะคะหมุดนี้ปักหมุดเล่าเรื่องราวเข้ามาโดยคุณปุณรดาคชรัตน์นักข่าวพลเมืองจังหวัดสงขลารายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ของ ThaiPBS ค่ะ คุณผู้ชมคะจังหวะที่เดินเข้าไปถ่ายภาพเนี่ยไม่ได้ไปกันเดี่ยวๆไปกันเป็นกลุ่มช่างภาพอาสาแล้วก็จับมือทำงานร่วมกับสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาลงพื้นที่ไปในจุดนี้นะคะต้องใช้คำว่าเป็นแหล่งโบราณสถานที่สำคัญค่ะสำหรับแหล่งโบราณสถานเขาแดงเขาน้อยเนี่ยค่ะภาพยอดฮิตที่หลายคนจะนึกถึงเขาแดงเขาน้อยพิกัดของเขาแดงเขาน้อยมีความน่าสนใจค่ะแล้วก็เป็นพิกัดสำคัญของเมืองสงขลานะคะคุณผู้ชม ซูมอินเข้าไปจากหมุดที่คุณปุณรดาปักหมุดรายงานเข้ามาดิฉันจะลากเส้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าจุดที่เป็นพื้นที่โบราณสถานที่สำคัญของสงขลาอยู่ตรงนี้ค่ะพิกัดกรอบสีเหลืองตรงนี้คือพื้นที่สำคัญซูมเอาออกมานิดนึงคำถามคือมันสำคัญอย่างไรคุณผู้ชมสังเกตใกล้ๆกับจุดที่ดิฉันไฮไลท์สีเหลืองนะคะนั่นคือทะเลสาบสงขลาแปลว่าเขาแดงเขาน้อยอยู่ในพิกัดที่เป็นปากอ่าวทางเข้าทะเลสาบสงขลาค่ะในพื้นที่มีแหล่งโบราณสถานที่สำคัญถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการรบทางทะเลนะคะวงกลมสีส้มที่วงให้ดูตรงนี้ค่ะเป็นป้อมหมายเลข9เป็นจุดที่มีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์นะคะ สีน้ำเงินที่คุณผู้ชมได้เห็นด้านบนนี้เป็นกำแพงเมืองเก่าสงขลาพิกัดอยู่ประมาณตรงนั้นมองไปเห็นทะเลค่ะคุณผู้ชมและอีกจุดหนึ่งที่อยู่ระหว่างทำการศึกษาข้อมูลแล้วก็เผยแพร่ก็คือบริเวณเจดีย์พี่น้องยอดเขาแดงทั้ง3จุดสีส้มสีน้ำเงินและสีแดงที่ดิฉันวงกลมให้ดูตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเขาแดงเขาน้อยที่ต้องศึกษารากของเมืองกันต่อนะคะแล้วก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้รู้ว่าเมืองเก่าสงขลามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานค่ะเราย้อนไปชมภาพช่วงเวลาที่มีการลงพื้นที่ไปบันทึกภาพและเก็บหลักฐานข้อมูลเหล่านี้นะคะ เนี่ยค่ะเส้นทางมันก็ไม่ง่ายนะคะเป็นเส้นทางที่กลุ่มช่างภาพอาสาเดินขึ้นไปในแต่ละจุดแล้วไปเจอความเสียหายจากการบุกรุกโบราณสถานในพื้นที่เขาแดงเขาน้อยจุดนี้ไม่ธรรมดาละค่ะเพราะว่าอายุกว่า 1,000 ปี หลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่าพื้นที่ละแวกนี้ก็คือเมืองเก่าสงขลา เมืองเก่าในแง่ประวัติศาสตร์นะคะ นอกจากนี้วัดวาอาราม เขามีป้อมด้วย เป็นป้อมปราการ มีปืนรบด้วยค่ะ อยู่ด้านบนหลายสิบป้อม แล้วก็มีแนวกำแพงเมืองสงขลาที่หัวเขาแดง มีเจดีย์สองพี่น้องที่ยอดเขาแดงที่ดิฉันวงกลมให้ดูในช่วงต้นเมื่อสักครู่ นอกจากนี้ยังมีซากโบราณสถานอีกหลายแห่งบริเวณรอบเขาแดงนะคะ และนี่แหละค่ะ คือชุดภาพส่วนหนึ่งที่จัดแสดงในนิทรรศการงานเสวนาปกป้องเขาแดง Save Singora ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลาเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา ภาพเหล่านี้เล่าเรื่องความสำคัญของเมืองเก่า และเป็นจุดตัดการพัฒนาที่ให้คนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมนะคะ ขยายเรื่องนี้จากเสียงของทีมช่างภาพอาสาที่ลงพื้นที่ค่ะ
เที่ยว แวะขึ้นแวะลงหัวเขาอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่า คือข้างบนจะไม่เห็นอะไรนะครับ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงตลอด เหมือนขับรถไปทาง นู่นนะทางท่าแพจะเห็นเขาจะเห็นทางค่อยๆผุดขึ้นมาเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปอ่ะมันถูกทำลาย พอมาคิดแล้วมันเหมือนจะส่งผลกระทบต่อ อดีตที่อยู่ตรงนั้น ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ของตรงนั้นครับ เราต้องการที่จะนำเสนอความงาม ความน่าสนใจของภูมิทัศน์บริเวณนี้ สนใจที่จะนำเสนอมิติที่มันมากกว่าที่ตาเห็นสนใจ มุมมองที่มันเสนอถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งมันอาจจะ เป็นมุมมองที่คนทั่วไป มองไม่เห็นหรือว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ครับ ผมเองก็จะเป็น คนหนึ่งที่จะนำช่วงเวลาที่งดงามที่น่าสนใจเหล่านั้นออกมานำเสนอมันผ่านรูปถ่ายครับ
นอกจากลุกขึ้นมาบันทึกข้อมูลสื่อสารเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น